อยู่กับก๋ง ตอนที่10เหงื่อคือเงิน คุณนายทองห่อเสียเวลาจัดแจงเรื่องของว่างตอนเย็น ให้กับลูกชายอยู่นานจึงได้เดินออกมาที่ห้องหน้ามุกอีกครั้งหนึ่ง เอาละ มาว่าเรื่องของเราได้แล้ว หยก หล่อนเอ่ยนำ ครับ ฉันตอบรับ แล้วมองตาของหล่อนอย่างใคร่รู้ว่า หล่อนนัดฉันมาทำไมเย็นนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี่ว่างหรือเปล่า ว่างครับ ฉันตอบไปแล้วก็ใจหายวูบ นึกขึ้นมาได้ว่าเย็นวันอาทิตย์ ครูบรรยงบอกว่าจะไปเยี่ยมก๋งที่ห้องแถว งั้นก็ดีแล้ว หล่อนเปรยออกมาเบาๆ แล้วก้าวกระชดกระช้อยไปพิงลูกกรงระเบียงหน้ามุกด้านนอกปลีตะโพกอันผายพาดอิงอยู่กับคานบนของลูกกรง เนื้อตรงนั้นดันผ้านุ่งสีเปลือกระกำตึงจนแทบปริขาด หล่อนหันหน้ามองลงไปที่ลานดินหน้าบ้านพัก แล้วชี้นิ้วกราดไปมา นั่นเห็นไหม มันรกตาเต็มที่แล้วหน้าบ้านเรา ฉันลุกจากเก้าอี้ที่นั่งอยู่เดินไปยืนอยู่ข้างๆหล่อน มองลงไปตามปลายนิ้วของหล่อนลานดินที่อยู่ภายในรั้วรอบบ้านมีต้นไม้ล้มลุกหลากพันขึ้นเรี่ยราย แต่ก็ไม่ถึงกับรกตา อย่างคำพูดของหล่อน ครับ ฉันอวยด้วย หยกช่วยมาจัดการให้หน่อยนะ พวกต้นไม้ต้นหญ้าบ้าๆนั่น ถางออกเสียให้หมดแล้วกวาดให้เตียน รู้ไหมว่าอีกไม่กี่วันนายอำเภอคนนี้จะย้ายไปที่อื่นแล้วคนใหม่จะย้ายมาแทน เราต้องทำบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านงามตา หยกทำไหวใช่ไหม ไหวครับ งานแค่นี้ไม่หนักหนาอะไรสำหรับฉันเลย ความจริงบ้านพักแถวนี้ แทบทุกหลังรกหูรกตายิ่งกว่าบ้านของท่านเสียอีก แต่เจ้าของบ้านไม่แยแส อาจจะเพราะหล่อนเป็นคนรักสวยรักงามก็ได้ อะไรที่อยู่ใกล้ตัวก็อยากให้น่าดูน่าชมไปหมด คุณนายทองห่อไม่แต่แต่งตัวเองให้เพลิดพริ้งเท่านั้น เท่าที่ฉันเห็น หล่อนยังชอบแต่งบ้าน ซื้อข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับสวยๆอีกด้วย แม้แต่สาวใช้ของหล่อน ก็ยังต้องแต่งตัวสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ ป้อมลูกชายสุดสวาทของหล่อนก็เช่นกัน วันวันหนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายครั้ง มีคนเดียวเท่านั้นที่คุณนายเอาไม่อยู่คือคุณปลัดเรืองศักดิ์ ไม่มีใครจะยับยุยี่เท่าคุณปลัดของหล่อน ตอนเช้ายังพอดูได้ แต่พอตกบ่ายเย็นแล้วเสื้อสีกากีจะเริ่มรุ่ยร่าย หน้าตาเชื่อมด้วยฤทธิ์เหล้า ที่ลงมาอุ่นเครื่องตั้งแต่เที่ยงตามร้านอาหารในตลาด ผมตกระหน้าผาก นานๆก็เสยขึ้นเสียทีด้วยนิ้ว พอเลิกงานตอนเย็น ลงมาจากที่ว่าการอำเภอ ก็เลี้ยวไปร้านอาหารบ้าง สโมสรข้าราชการบ้าง กินเหล้า เล่นไพ่ แทงบิลเลียดอยู่ในนั้นจนดึกดื่นเที่ยงคืน จึงเดินแอ่นระแนะกลับบ้าน ถ้าเป็นวันหยุดราชการก็จะจมอยู่กับวงเหล้าตลอดวัน ดูเหมือนจะใช้เวลาทั้งหมด ให้กับการทำงานตามหน้าที่ และการกินเหล้ากับหมู่เพื่อนเท่านั้น ไม่มีเวลาให้กับลูกเมียเลย เป็นอย่างนี้มานานแล้ว ปากชาวบ้านนินทากันว่า ความจริงคุณปลัดไม่ได้รักคุณนายทองห่อจริงจังหรอก คุณปลัดเมื่อก่อนไปติดพันก็เพราะเห็นสวยแต่ตาดี ก็ผูกพันจนเลยเถิด คุณนายเกิดท้องป้อมขึ้นมา จึงถูกบังคับให้แต่งงาน จะไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้ เพราะระเบียบวินัยข้าราชการพลเรือนค้ำคอหอยอยู่ ไม่รับแต่งงานตามกฎหมาย ก็อาจจะต้องถูกออกจากราชการ เพราะพ่อแม่ของคุณนาย ก็มั่งคั่งระดับเศรษฐีที่นาบ้านนอกเหมือนกัน มีพรรคพวกเป็นใหญ่เป็นโตทางจังหวัดหลายคน กับข้าหลวงและปลัดจังหวัดก็สนิทสนมไปมาหาสู่กันเสมอ คุณปลัดจึงดิ้นไม่หลุดจำใจแต่งงานด้วย เชอะ ถ้าไม่แถมที่นาให้ปลัดอีกแปลงเบ้อเร่อ ดูทีเรอะปลัดจะยอมจดทะเบียนสมรสด้วยง่ายๆอย่างนั้นไหม คุณนายอีกบ้านหนึ่งติดติดกับหล่อน เคยเปรยเปรยไว้ในร้านดัดผม แต่เรื่องเหล่านี้ฉันไม่สนใจหรอก ปากชาวบ้านเอาเป็นนิยายไม่ได้ คุณปลัดไม่ค่อยสนใจกับคุณนายหรือเรื่องในบ้านก็จริง แต่รักป้อมมาก เพียงแต่มีอะไรบางอย่าง เป็นเหมือนม่านทึบคอยขึงกั้น ไม่ให้พ่อลูกคู่นี้ใกล้ชิดกัน อาจจะเป็นเพราะ คุณนายแย่งป้อมไปโอไว้คนเดียวก็เป็นได้ ป้อมเองก็ดูจะห่างเหินกับผู้เป็นพ่อ แต่ห่างเหินแบบเกรงเกรงแซมอยู่ ไม่ออกพยศเหมือนที่ทำกับคุณนายอยู่บ่อยๆ คุณนายทองห่อก้าวลงบันไดอย่างช้าๆทีละขั้น ฉันก้าวลงตามหลัง ทิ้งระยะ 3-4 ขั้น กลิ่นน้ำหอมระรวยรินมาจางๆ หล่อนหยุดนิ่งอยู่ตรงกึ่งกลางบันได นิ้วกราดออกไปเป็นจุดๆ ตามบริเวณที่ต้องการให้ฉันทำ ตรงประตูนั่นฉันว่าหาอะไรมาปลูกข้างละต้นดีไหม ดีครับ จะได้เป็นซุ้มประตูด้วย คุณนายชอบต้นอะไรครับ ความจริงฉันชอบเฟื่องฟ้า ดอกมันสีสดใสดี กิ่งเรียวเล่นลม ปลูกไว้นานๆเป็นซุ้มใหญ่ดีด้วย หล่อนพูดยิ้มยิ้ม แต่เกลียดที่ดอกมันโรยเร็วเกินไป แล้วก็ร่วงมากเหลือเกิน ถ้าคุณนายชอบก็ปลูกเถิดครับ ดอกที่ร่วงหมั่นกวาดหน่อยก็แล้วกัน ตอนเย็นๆผมแวะมากวาดให้ก็ได้ หล่อนเอี้ยวหน้ามองฉัน แหม ดีจริง แต่จะหาต้นใหญ่ๆได้หรือ ฉันอยากเห็นดอกเร็วๆ ได้ครับ ผมจะขอจากบ้านเพื่อนมาปลูกให้สัก2ต้นก็พอนะครับ ข้างละต้น ฉันตอบไปอย่างมั่นใจ เพราะเพื่อนนักเรียนห้องฉันคนหนึ่ง เป็นลูกชายเจ้าของโรงสี ที่ข้างยุ้งข้าวมีปลูกอยู่เป็นแนวรั้วขอขุดมาสัก2ต้นได้แน่ๆ เขาต้องอาศัยการบ้านฉันลอกเสมอ และฉันก็ยังไม่เคยรบกวนอะไรเขาเลย ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีน่าซี คุณนายชอบสีอะไรครับ มีสีแดง สีส้ม สีขาว สีบานเย็น ผมหาได้ทุกสีครับ แล้วแต่หยกก็แล้วกัน ครับ ผมจะเลือกที่ต้นใหญ่ๆ แล้วพยายามให้มีสีแปลกๆจากคนอื่นเขา แล้วจากมุมประตูสองข้างมาถึงเชิงบันไดนี่ล่ะ ปลูกอะไรดี ยกให้เป็นร่องสวยๆหน่อย ฉันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง พยายามนึกภาพหน้าบ้านอื่นๆที่เคยเห็นมา ยกร่องเยอบีรา สลับด้วยโกศลสีสวยๆดีไหมครับ เยอบีราออกดอกทั้งปี ตัดปักแจกันก็ได้ ตัดบูชาพระก็ได้ครับ ก็ดีเหมือนกัน หยกทำไหวหรือ ไหวครับ ที่โรงเรียนผมก็ต้องทำสวนครัวเก็บคะแนนสอบอยู่แล้วครับ หล่อนบยักหน้าช้าๆอย่างเห็นด้วย แล้วก้าวลงบันได ฉันก้าวลงตาม เราทั้งสองเดินเนิบเนิบไปตามลานบ้าน คุณนายพูดขึ้นมาเบาๆ แหม ปลูกขึ้นมาก็ต้องมีภาระคอยรดน้ำต้นไม้อีกล่ะนะ ใครจะมาดูแลให้ ไม่ใช่เบาๆนะ เพราะขอบรั้วฉันก็อยากจะปลูกอะไรให้มันสวยๆงามๆอีก ผมจะมาดูแลให้ก็ได้ครับ ตอนเย็นผมต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วครับ งั้นหรือจ๊ะ ดีจริง แล้วฉันจะให้รางวัล หล่อนพูดเสียงหวาน ฉันระทึกอยู่ในใจ เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงอันบริสุทธิ์ และจากการให้อย่างเต็มใจของผู้ให้ เงินร้อนอยู่ไม่นาน ก๋งเคยบอกฉันอย่างนี้ คุณนายขึ้นไปบนบ้านพักแล้วเพื่อดูแลเรื่องอาหารมื้อเย็น ส่วนป้อมเงียบหายไปไม่ได้ลงมาให้ฉันเห็นหน้าเลย เข้าใจว่าอิ่มจากอาหารว่างแล้วก็นอนเล่น นึกนึกไปก็น่าอิจฉาชีวิตอย่างป้อม แต่ละวันเขามีชีวิตอย่างสุขสบาย สะดวกไปเสียทุกอย่าง แม้แต่ตอนกลางวัน สาวใช้ที่บ้านยังต้องนั่งรถสามล้อ หิ้วปิ่นโตอาหารไปรอที่หน้าห้องเรียน มีอาหารและขนม น้ำแข็งใส่น้ำหวานอีกกระติกเล็กๆ คุณนายกำชับไม่ให้ป้อมซื้อขนม ข้างถนน กิน เพราะเกรงสกปรกบ้าง จะเสาะท้องบ้าง แต่หล่อนก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ ว่าสิ่งที่ป้อมชอบมากที่สุดคือผลไม้ดองที่โรงจากหลังโรงเรียน และเป็นเจ้ามือซื้อแจกเพื่อนๆด้วย บางวันก็บุกเข้าไปในป่าช้าหลังวัดกับเพื่อนที่แก่นๆ หาเม็ดลูกเล็บเหยี่ยวกินกันเล่น ลูกเล็บเหยี่ยวพวกเด็กๆเรียกกันตามสบายปากว่า เม็ดหนามเยี่ยว เป็นเม็ดกลมๆขนาดเมล็ดข้าวโพด ต้นเป็นเรียวหนาม เม็ดอ่อนสีเขียว พอแก่จัดจะมีสีดำ กินเล่นได้ ออกรสเปรี้ยวอมหวาน มีขึ้นในป่าช้ามากมาย เด็กๆชอบเข้าไปหากินกันตอนพักเที่ยง ป้อมชอบมากเคยชวนฉันไปด้วยเสมอ กลับจากโรงเรียน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินของว่างแล้ว ป้อมจะนอนหลับเสียหนึ่งตื่น ไม่ต้องสนใจเรื่องใดรอบตัวเอง และฉันคิดว่ากลางคืนป้อมก็คงไม่เคยฝันร้าย เมื่อคุณนายทองห่อขึ้นไปบนบ้านแล้ว ฉันเดินสำรวจดูลานหน้าบ้านทันที คะเนความกว้างยาวของเนื้อที่ กะดูว่าตรงไหนจะปลูกต้นอะไรบ้าง ปลูกเป็นกอ เป็นต้นเดี่ยว หรือยกเป็นร่องยาว งานแบบนี้ฉันทำได้ไม่ยาก เพราะบางวันที่ว่างๆ เคยไปช่วยแม่ของครูบรรยงทำบ้างเหมือนกัน ที่โรงเรียนก็ต้องทำสวนครัว โดยแบ่งกลุ่มกัน 4-5 คนต่อ1แปลง เรียกว่า ทำสวนครัว เก็บคะแนนไว้รวมตอนสอบ มีปลูกผักชี หอมแดง เป็นพื้น ฉันทำให้บ้านครูบรรยงเพื่อตอบแทนคุณงามความดี ที่แกมีน้ำใจต่อก๋งและต่อฉัน ทำสวนครัวที่โรงเรียนเพื่อเอาคะแนน แต่คราวนี้ฉันทำแลกเงิน ฉันเดินวางแผนสำหรับงานใหม่ที่ได้รับนี้อย่างตื่นใจ เพราะจะต้องลงมือวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว จะอ้อยอิงไม่ได้ คุณนายเองก็ดูท่ากระตือรือร้นมากอยู่ เพราะถึงกับสั่งให้ฉันมาเป็นการจำเพาะเจาะจง จนเป็นที่พอใจแล้วฉันจึงเดินไปหลังบ้าน ก้าวขึ้นบันไดไปเยี่ยมหน้าที่ห้องครัว ลาคุณนายกลับบ้าน อย่าลืมนะหยก เพราะอีกไม่กี่วัน นายอำเภอคนนี้จะย้ายไป แล้วคนใหม่จะย้ายมาแล้ว หล่อนย้ำอีกครั้งหนึ่ง เย็นวันนั้น ฉันเดินจากบ้านคุณนายทองห่อ เรื่อยไปตามถนนเลียบฝั่งคลอง มุ่งหน้ากลับห้องแถว ป่านนี้ก๋งคงกังวลรอคอยการกลับของฉันแล้ว แม้จะบอกไว้ล่วงหน้าก็ตาม ถ้าฉันยังไม่ถึงบ้านก๋งต้องเป็นห่วงแน่ๆ ฉันสาวเท้าเร่งรีบขึ้นอย่างไม่รู้สึกตัว ชาวบ้านกลับถึงบ้านช่องของตนหมดแล้ว เว้นแต่พวกที่ทำงานกลางคืน หรือหากินกลางคืน จึงเริ่มตระเตรียมออกไปเผชิญกับภาระหน้าที่ของเขา แดดอ่อนลงมากแล้ว ขณะที่ฉันหิ้วกระเป๋านักเรียนเดินกลับห้องแถว แดดอ่อนๆอย่างนี้ เมื่อสาดลงจับผิวจะรู้สึกเพียงความอุ่น ฉันเดินไปอย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้างมากนัก เพราะหัวใจกำลังลิงโลดกับงานที่ได้เมื่อครู่นี้ เป็นงานที่ต้องทำหลายวันติดต่อกัน ฉันคงได้ค่าตอบแทนไม่น้อยหรอก คุณนายไม่เคยใช้ฉันเปล่าๆ หล่อนรู้ว่าครอบครัวของเรานั้นยากจน อยู่กันได้ยังไงสองคนเท่านั้น คนหนึ่งยังเด็กอีกคนหนึ่งก็แก่แล้ว หล่อนเคยออกปากด้วยเสียงอาทร สายตามองมาที่ฉันดูเหมือนมีแววเวทนาเจืออยู่ด้วย ฉันเล่าความเป็นไปในครอบครัวห้องแถว ให้หล่อนฟังอย่างไม่ปิดบังความจริง ความยากจนขัดสนไม่ใช่เรื่องที่น่าละอาย ฉันไม่เคยมีปมด้อยในเรื่องฐานะอันต่ำต้อยด้อยเกียรติ หล่อนแสดงความเห็นอกเห็นใจ และปลอบประโลมให้ฉันมีมานะมีความพยายาม ให้ทำตัวให้ดีๆ โตขึ้นจะได้เป็นที่พึ่งของก๋งได้ ในความรู้สึกของฉัน คุณนายทองห่อมีเสน่ห์หลายอย่างอยู่ในตัวของหล่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมโนมพรรณ คำพูดที่หวานสนิทหู หรือกิริยาท่าทีพลิ้วไหวงามตา ความเมตตาปราณีที่หล่อนมีให้กับฉัน ก็ไม่ต่างไปกว่าหยาดฝนอันชุ่มชื่น ที่หยาดลงบนชีวิตอันผากแห้งของฉันด้วย หยกมีอะไรขาดเหลือเดือดร้อนบอกฉันได้นะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก หล่อนเคยพูดอย่างนี้หลายต่อหลายครั้ง แต่ฉันก็ยังไม่เคยเอ่ยปากรบกวนหล่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงจะได้เงินได้ของเล็กๆน้อยๆจากหล่อนบ้าง ก็เกิดจากการทำงานของฉันตามที่หล่อนสั่ง เป็นค่าตอบแทนผลงานอย่างแท้จริง ถึงยากจนข้นแค้นอย่างไรฉันก็จะไม่ขอใครกินเปล่าๆ ขอทานยังต้องร้องเพลง ยังต้องสีซอตีชิง อย่างน้อยๆ ก็ยังต้องกล่าวคำอวยชัยให้พร เพื่อแลกเศษเงินจากคนอื่นเลย เรายังแข็งแรงมีทางทำมาหากิน จะเที่ยวแบมือขอเงิน ขอความช่วยเหลือใครเขา โดยไม่ต้องทำประโยชน์ตอบแทนเขาได้อย่างไรกัน ก๋งบอกกับฉันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แต่ฉันรู้ว่ากงคิดอย่างนั้นจริงจัง ก๋งเองก็ไม่เคยรับของใครเปล่าๆ ในเมื่อเราไม่มีความพิการออกเร่ แลกความสนใจสงสารให้เขาให้ทาน เราก็ต้องทำงานของเราไป มากน้อยก็ทำไปตามความสามารถ ขอให้เป็นงานสุจริตเท่านั้นเป็นพอ เมื่อกลับมาถึงห้องแถว ก๋งกำลังเก็บเครื่องมือจักสานอยู่พอดี ฉันเห็นแล้วตื้นขึ้นมาในลำคอ เหงื่อเป็นมันปลาบจับอยู่ตามใบหน้าเหี่ยวย่น และแผ่นหลังที่เริ่มค้อมหน่อยๆของก๋ง ก๋งคงเมื่อยล้าไม่น้อยเลย กางเกงดำที่ตัดเย็บด้วยผ้าเนื้อหยาบ มีรอยประหลายแห่งด้วยผ้าต่างเนื้อ แต่สีใกล้เคียงกัน สกปรกมอมแมมด้วยขุยและผิวไม้ไผ่ที่ติดอยู่ ฉันรีบเอากระเป๋าหนังสือเก็บไว้บนหิ้งในห้อง แล้วเปลี่ยนชุดนักเรียน ออกพาดไว้กับราวสวดที่ข้างฝาห้องอย่างเรียบร้อยบรรจง เพราะพรุ่งนี้ต้องใส่ซ้ำอีกวันจึงซัก แล้วรีบออกมาช่วยก๋งเก็บกวาดเศษไม้ไผ่ที่หน้าห้องแถว เสร็จแล้วจึงเข้าครัวก่อไฟหุงข้าว ทำกับข้าวจนเสร็จเรียบร้อยอย่างเคย จากนั้นจึงหยิบไม้กวาดมากวาดห้องแล้วถู เราอยู่กันเพียงสองคนเท่านั้น ช่วยกันหยิบช่วยกันทำ ชั่วครู่ใหญ่ๆทุกอย่างก็เรียบร้อย วงจรชีวิตของก๋งกับฉัน หรือเพื่อนบ้านชาวห้องแถวละแวกนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนนัก ชีวิตของคนยากจนข้นแค้น วันต่อวันย่อมหมดไปกับการทำมาหากิน แล้วก็พักผ่อน เพื่อวันพรุ่งนี้เมื่อตะวันเริ่มเยี่ยมฟ้า จะได้มีเรี่ยวแรงสู้กับชีวิตต่อไปอีกวันหนึ่ง